จังหวัดสมุทรปราการหรือปากน้ำเป็นเมืองที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย เพราะแต่เดิมนั้นเมืองที่อยู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาคือเมืองพระประแดง แต่เนื่องจากแผ่นดินที่ปากน้ำเจ้าพระยางอกลงไปในทะเลอยู่เรื่อยๆเป็นพื้นที่กว้าง จนกระทั่งพระประแดงมิได้เป็นเมืองที่อยู่ปากน้ำเจ้าพระยาอีกต่อไป ในแผ่นดินพระเจ้าทรงธรรมจึงทรงโปรดให้สร้างเมืองสมุทรปราการขึ้นเป็นหัวเมืองหน้าด่านทางใต้และตั้งอยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ในราวปีพุทธศักราช 2176 มีข้อความปรากฏในจดหมายเหตุฝรั่งว่า ที่ปากคลองบางปรากฏ ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา มีพ่อค้าชาวฮอลันดามาตั้งห้างพักสินค้าอยู่ และเรียกชื่อเมืองนี้ว่านิวอัมสเตอร์ดัม ด้วยเหตุที่ปากน้ำสมุทรปราการเป็นเมืองหน้าด่านติดต่อกับทะเล จึงมีเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวเนื่องด้วยความสัมพันธ์กับต่างชาติทั้งในด้านที่เป็นไมตรีและการปะทะต่อสู้กันอยู่หลายต่อหลายครั้งทีเดียว และจากการที่เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ปากแม่น้ำ ภูมิประเทศโดยทั่วไปของสมุทรปราการจึงเป็นที่ราบลุ่ม นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วยังมีทางน้ำลำคลองหลายสายไหลผ่าน ดังที่ท่านได้เห็นสภาพบ้านเรือนและชุมชนริมน้ำในจังหวัดสมุทรปราการเมื่อครั้งรัชกาลที่ 7 อยู่ขณะนี้ เหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือ ได้มีการยุบจังหวัดพระประแดงลงเป็นอำเภอแล้วมาขึ้นกับจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวปากน้ำสมุทรปราการนั้น แต่เดิมเป็นชุมชนชนบท ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพประมง ทำนาข้าว นาเกลือ เลี้ยงสุกร และสัตว์ปีก แต่หลังจากราวปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมา รัฐบาลเร่งส่งเสริมอุตสาหกรรม สถานที่ตั้งอันเหมาะสมของจังหวัดทำให้ปากน้ำกลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมใหญ่ ที่มีการทำอุตสาหกรรมเกือบจะทุกขนาด ผู้คนต่างถิ่นพากันอพยพหลั่งไหลเข้ามา เป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ และปัญหาทางสังคมหลายประการก็เกิดขึ้น ภาพบันทึกประวัติศาสตร์ของปากน้ำที่เราได้ชมกันนี้ จึงเป็นเพียงความทรงจำของชาวปากน้ำวัยกลางคน จนถึงวัยสูงอายุจำนวนหนึ่งเท่านั้น